นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ กาสาวชาดก ชาดกว่าด้วยผ้ากาสาวพัสตร์ ครั้งเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปักธงชัยแห่งอริยสัจประกาศพระศาสนาขึ้นณใจกลางชมพูทวีปนั้น กุลบุตรจากทุกวรรณะทั้งคหบดี มหาเศรษฐี กษัตริย์ และพราหมณ์หลายตระกูล ต่างพากันสละบ้านเรือนออกบวชในพระพุทธศาสนากันมากมาย ส่วนที่ไม่ได้ออกบวชต่างก็ปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ ให้การนิมนต์ถวายนิตยภัตอย่างดีเลิศกันทั่วทั่วทุกแว่นแคว้น ไม่เฉพาะแต่ในมคธและโกศลรัฐเท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ริษยาแก่เหล่าอลัชชีนักบวชนอกศาสนาอย่างยิ่ง กระทั่งการต่อมาก็เกิดมลทินแปดเปื้อนต่อศาสนาของพระพุทธองค์เข้าจนได้
ชิ ถวายแต่พระภิกษุ พวกเราก็ถือเป็นนักบวชเหมือนกัน ทำไมไม่มีใครคิดจะมาถวายเรามั่งเลยเนี่ย
ถ้าเจ้าอยากได้ของถวาย ข้ามีแผน ฮะ คอยดูเถอะ เจ้าจะมีกินไม่แพ้ภิกษุเหล่านั้นหรอก
มารศาสนาเหล่านี้พากันปลงผมโกนศีรษะ หาผ้ากาสาวะมาห่มตามอย่างสาวกสงฆ์ของพระพุทธศาสดา เพื่อหวังหลอกลวงเอาอาหารจากการบิณฑบาตชาวพระนคร
แม้ เจ้านี่ก็ช่างฉลาดจริงๆเลย แค่นี้เราก็ได้อาหารจากการถวายแล้ว <laughs>
เชื่อข้าแล้วดีเอง รีบไปเถอะ ป่านเนี้ยชาวบ้านชาวช่องอ่ะ คงรอให้เราออกบิณฑบาตแล้วล่ะ <laughs>
จากนั้นภิกษุปลอมก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็มีพฤติกรรมคล้ายโจรขโมยมิได้สำรวมกายใจเป็นสงฆ์ได้แม้เพียงน้อย แต่ได้สั่นคลอนศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างมหาศาล เจ้าว่าภิกษุที่เราใส่บาตรไปเมื่อกี้เป็นภิกษุจริงหรือปลอมกันแน่เนี่ยดูทำแม่งทำแม่งนะ
ต้องเป็นภิกษุปลอมแน่เลย ท่านดูสิ เดินไม่สำรวมสักนิด รู้งี้ ไม่ใส่บาตรก็ดีหรอก
การลอกเลียนปลอมปนกับภิกษุที่เหล่าอลัชชีทำครั้งนี้เป็นความวิตกใหญ่หลวงของสงฆ์สภาในพระเชตวัน ภิกษุทั้งสิ้นพากันจับกลุ่มวิพากษ์เหตุการณ์หาทางแก้ไข สมเด็จพระพุทธศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับถึงวิกฤตทางศรัทธาและทุกข์ร้อนของพระสาวกทั้งหลาย ทรงมีพระกรุณาธิคุณให้เห็นความเป็นธรรมดาแห่งทุกข์นั้นว่ามิใช่เพิ่งเกิดขึ้นแต่บัดนี้เท่านั้น จากนั้นพระองค์ก็ทรงยกเอากาสาวชาดกขึ้นแสดงให้ภิกษุทั้งสิ้นรู้ถึงวิบากกรรมอันเคยเกิดมาแล้วในบัดนั้น ในพาราณสีเมื่อการหนึ่ง การค้าพาณิชย์เจริญรุ่งเรืองที่นี่เป็นอย่างมาก ทั้งแพรพันอัญมณีและเครื่องใช้สิ่งประดับเคหสถานต่างๆล้วนเป็นที่ต้องการของชาวนครใกล้ไกลทั้งสิ้น ร้านขายงาช้างร้านใหญ่ของพาราณสีก็เป็นหนึ่งในความนิยมนั้น งาช้างที่เป็นเครื่องตกแต่งบอกฐานะโออาของคหบดีต่างพากันหมดลงอย่างรวดเร็ว นายพาณิชย์จึงประกาศหาพรานไปฆ่าช้างป่าตัดงามาทำกำไรต่อโดยมีค่าจ้างอย่างงดงาม
เฮ้ย งาช้างของเราจะหมดแล้วเลยเนี่ย ตายแน่ๆ จะเอาที่ไหนมาขายอีกเลยเนี่ยโอ้ย ได้กำไรดีนักเชียว อย่างเนี้ยต้องหาซื้อจากพรานซะหน่อยแล้วล่ะ
ไม่นานนักนายพาณิชย์ก็ได้ตัวพรานดังต้องการ
วางใจเถิดนายวานิช ข้าจะนำงาสวยงามมาส่งให้ทุกวันให้จงได้ นายจงเตรียมช่างประดิษฐ์งาช้างไว้เถิด
ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็รีบไปเถิดที่ชายขอบแคว้นกาสีในป่าทักขินาคีรียังมีโขลงช้างออกหากินอยู่หลายสิบตัวเร่งไปฆ่าเอางามาให้เราเถิด
ได้เลย ข้าจะรีบตามรอยมันไป ท่านจงเตรียมค่าจ้างไว้ก็แล้วกัน <laughs>
พรานคนนี้มีใจเหี้ยมโหดมีความคิดเจ้าเล่ห์เขาใช้เวลาไม่นานก็สำรวจเส้นทางที่โขลงช้างใช้สัญจรไปมาได้หมด เมื่อศึกษาอยู่นานนายพรานก็รู้ว่าช้างพลายหลายตัวอยู่รวมกันอย่างมีวินัยได้ก็เพราะมีพญาช้างเป็นผู้นำช้างทุกตัวเดินเรียงแถวไปหากินในป่าแล้วกลับมารวมโขลงอย่างมีระเบียบทุกวัน พญาช้างผู้รับผิดชอบนั้นก็ดูแลทุกสุขและความเป็นไปของบริวารมิได้ละเลย
ใครเดือดร้อนหรือคับข้องใจสิ่งใด ก็อย่าได้เป็นทุกข์อยู่ตัวเดียวนะ เรายินดีช่วยเหลือ
ท่านพญาช้าง ข้าหิวมากเลย ท่านช่วยนำทางพวกเราไปหาอาหารที่เยอะๆได้ไหมล่ะ
<laughs> เจ้านี่จริงๆเลย นึกว่ามีปัญหาอะไรมากมาย ได้สิ เราจะพาพวกเจ้าไปหากิน ที่ใหม่รับรองว่าที่นี่ อุดมสมบูรณ์อาหารเพียบแน่
ความเป็นอยู่ของช้างโขลงนี้รัดกุมมีวินัยจนพรานไม่เห็นหนทางเข้าใกล้ได้เลยแต่สมองเจ้าเล่ห์ของนายพรานก็คิดออกจนได้
<laughs> ในที่สุดเราก็คิดแผนออก แต่เดิมมาพญาช้างย่อมเคารพต่อพระอรหันต์ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องปลอมตัวเป็นพระให้มันเคารพเรา แค่นี้ก็จัดการไอ้พวกช้างนั้นได้ง่ายได้ <laughs> ย้อมผ้าด้วยน้ำฝาดซะ ก็เป็นผ้ากาสาวะ โกนคิ้วโกนหนวดซะ ห่มผ้าจีวรเข้า ช้างก็ย่อมมองเราเป็นพระอรหันต์มาโปรดแน่ <laughs> ข้านี่ฉลาดจริงๆ
พรานฆ่าช้างเมื่อครองจีวรจนดูเป็นพระภิกษุแล้วก็คว้าอาวุธหอกและมีดคมกริบขึ้นไปที่สูงมองหาทำเลที่จะเข้าใกล้ช้างได้ง่ายที่สุด
ต้นไม้ใหญ่ใกล้ทางเดินตรงนั้นแหละ เหมาะสมสุดๆ
พรานชั่วเมื่อซุกซ่อนอาวุธไว้ใกล้ตัวแล้วก็วางท่าเหมือนเถระผู้ใหญ่ดูสมถะมากด้วยเมตตาบารมีนั่งรอโขลงช้างอย่างจดจ่อ
มากันแล้ว <laughs> พญาช้างนำหน้ามาเช่นเคย เราก็ต้องแอคให้เนียน <laughs> โอ้ น่าเคารพจริงๆเลย เราเนี่ย
เมื่อพญาช้างพบพระสงฆ์มาทำสมาธิกลางป่าดงก็เข้าใจว่าคงเป็นพระอรหันต์มาโปรดก็ยกงวงขึ้นทำความเคารพก่อนเดินนำบริวารผ่านไป
โอ้ พระอรหันต์โปรดรับการคารวะจากข้าน้อยตามสมควรแก่อัตภาพเถิดพวกเจ้าทุกตัวรีบนั่งทำความเคารพพระอรหันต์ท่านนี้สิ
พรานใจโหดแซงนั่งสมาธิรอจนช้างทั้งหมดเดินผ่านไป และเมื่อช้างตัวสุดท้ายคล้อยหลังพระปลอมก็คว้าหอกออกก้าวตามทันที
เฮ้ยได้โอกาสละ งาช้างคู่แรกในโครงการนี้ มัวแต่เดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไม่ทันโขลง ก็ต้องพบจุดจบอย่างนี้ละ
เมื่อได้ระยะสังหารพรานชั่วก็เริ่มทำงานตามขั้นตอนที่วางไว้
ระยะนี้แหละกำลังดีช้างตัวอื่นในโขลงคงไม่รู้หรอกว่าเราแอบฆ่าเพื่อนของมัน <laughs> โอ้โห ตรงเป้าเป๊ะเลยปักหัวใจจมหอกเลยทีเดียว <laughs>
โอ๊ยเจ้าพรานชั่วปลอมเป็นพระมาหลอกเราหรือเนี่ยโอ๊ย
ถึงรู้ก็สายเสียแล้วเจ้าช้างหน้าโง่เอ้ยดิ้นไปเถอะดิ้นไป ประเดี๋ยวพอเจ้าตายไปงาของแกก็จะกลายมาเป็นของฉันรายได้งามจริงๆ
หลังจากที่ช้างเชือกนั้นหมดลมหายใจพระสงฆ์ปลอมใช้เวลาอีกไม่นานในการตัดเอางาทั้งสองข้างก่อนรีบจ้ำเดินออกจากป่า
จีวรผืนนี้ดีจังเลยห่มแล้วหลอกใครก็เนียนพอเราแก้มาห่อของหนักๆก็สะดวกสบายจะเดินเหินก็คล่อง <laughs> เห็นเงินอยู่รำไรรำไร
พรานใจร้ายใช้วิธีเดิมหลอกฆ่าช้างโขลงนี้จนร่อยหรอลงไปเป็นที่ผิดสังเกตแก่พญาช้างผู้ไม่ดูดายความทุกข์ร้อนของบริวารในเวลาไม่นานนัก
ทำไมพักนี้สมาชิกในโขงของเราค่อยๆหายไปทีละตัวสองตัว ต้องมีเหตุร้ายมีผู้ลอบกัดข้างหลังพวกเราแน่ๆ พวกเจ้าทุกตัวฟังทางนี้เรามีความสงสัยว่า อาจจะมีคนคิดลอบทำร้ายพวกเรา วันนี้เราจะเดินอยู่หลังสุดเองขอให้ผู้ช่วยขึ้นมาเป็นตัวนำโขงไปก่อนพวกเจ้าเองก็ต้องระมัดระวังตัวเองอะไรที่ผิดสังเกตหรือคนแปลกหน้าก็ต้องระวังไว้ คนแปลกหน้า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นพระอรหันต์ท่านนั้น
ต้องใช่แน่ๆท่านพญาช้างมันน่าแปลกนักอยู่ๆทำไมพวกเราถึงเจอพระอรหันต์นั่นทุกวันภายหลังจากเจอกันน่ะพี่ๆน้องๆของเราก็เริ่มหายไปทีละเชือกสองเชือก
เมื่อช้างทั้งหมดรู้ตัวถึงภัยร้ายที่จะมาเยือนก็เริ่มระมัดระวังตัวเองและก็เป็นดั่งที่คิดไว้วันนี้ช้างทั้งโขลงก็เดินทางมาเจอพระอรหันต์ที่เป็นนายพรานปลอมตัวมาอีกเช่นเคย
มากันแล้วเหรอ แต่ละตัวงาสวยๆงามๆทั้งนั้นยิ่งตัวหลังสุดนี่ยิ่งสวยเสร็จเราแน่เจ้าช้างเอ๋ย <laughs>
นั่นไงท่านพญาช้างเจอพระรูปนั้นอีกแล้ว
พวกเจ้าอยู่นิ่งๆไว้อย่าทำตัวผิดปกติ เราจะจัดการกับพระปลอมนี่เอง
เมื่อขบวนช้างเดินไปไกลทิ้งให้พญาช้างเดินอยู่หลังสุดไกลจากฝูงภิกษุกัมมะลอก็เริ่มทำตามแผนเหมือนเช่นทุกที พญาช้างเองก็แซงเดินช้าๆพลางชำเลืองคอยระมัดระวังอยู่และแน่ใจชัดแจ้งว่าเป็นนายพรานปลอมตัวมา
เดินช้าๆอย่างนั้นล่ะพ่อเอ้ยอีกนิดหนึ่งเถอะ จะพุ่งหอกให้โดนหัวใจเลย
นั่นไง เริ่มโผล่อาวุธออกมาแล้วล่ะสิไอ้คนใจบาปทำลายพระศาสนาบังอาจจะเอาชีวิตเราเชียวหรือ นั่นถือหอกวิ่งมาแล้ว เข้ามาสิเดี๋ยวเจ้าก็จะรู้คิดจะมาเล่นกับพญาช้าง
จังหวะนี้ละโดนแน่เจ้าช้างเอ๋ย ของางามๆของเจ้าเถอะนะ
วินาทีนั้นพรานล่าช้างลงกำลังพุ่งหอกสู่จุดตายคือรักแร้แดงหรือหัวใจพญาช้างอย่างมั่นใจ
เอางามาให้ข้าซะเถอะ
พญาช้างที่ระวังตัวอยู่แล้วก็เบี่ยงกายหลบเอางวงมาจับหอกของพรานไว้ได้โดยไม่ได้รับอันตรายเลย
คิดจะทางแล้วเหรอเฮ้ยหอกแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เมื่อเห็นว่าหอกทำอะไรพญาช้างไม่ได้พรานชั่วก็คว้ามีดเล่มยาวหมายจะขว้างใส่แต่พริบตาพญาช้างก็แล่นเข้าประชิดตัว
มารศาสนาตัวชั่วร้าย
โอ้ยตายแล้วเราพลาดจนได้ อย่าทำอะไรเราเลยนะ อย่าเลยนะยอมแล้วจ้ะข้ายอมแล้ว
บาปของเจ้าที่ล่วงเกินพระศาสนาแบบนี้สมควรให้ตกนรกซะเดี๋ยวนี้
อย่าเลยจ้ะอย่าเลยปล่อยข้าไปเถอะข้ารู้สึกผิดแล้ว
พญาช้างอยากลงโทษให้พรานชั่วตายตกไปตามชีวิตบริวารแต่เห็นแก่ผ้าเหลืองกาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนาจึงลงโทษสถานเบาให้เข็ดหลาบโดยการจับฟาดกับต้นไม้อย่างแรง
โอ้ยโอ้ย แรงสักขนาดนี้กระดูกเราจะหักไหมเนี่ยโอ้ยซี่โครงจะเหลือไหมอ่ะ
สุดท้ายพรานก็ต้องออกจากป่าโดยให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตและตั้งอยู่ในศีลธรรมอันดีตลอดไปพญาช้างเปลื้องผ้ากาสาวพัสตร์ออกจากกายอันสกปรกของพรานแล้วก็ปล่อยกลับไป เมื่อเหตุร้ายจากพรานที่ปลอมเป็นภิกษุผ่านพ้นไปดุจกันกับที่อลัชชีเอาจีวรผ้ากาสาวพัสตร์มาห่มปลอมเป็นพระสงฆ์ในกาลสมัยต่อมาพญาช้างก็นำบริวารออกหากินในป่าลึกเข้าไปอีกจนปลอดภัยอยู่จนสิ้นอายุไขตามวารกรรม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนานี้จบแล้วตรัสอริยสัจสี่โดยอเนกปริยาย ภิกษุทั้งหลายก็สามารถคลายความโกรธขึ้นกังวลต่อมารศาสนาคืออลัชชีเหล่านั้นได้ในพุทธกาลนั้นพ่อค้างาช้างกำเนิดเป็นผู้นำเหล่าอลัชชีพรานฆ่าช้างกำเนิดเป็นอลัชชี พญาช้างสารเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า